วันนี้พามาชมรถขุดกันครับ 4 รายการ ท่านใดมองหาอยู่มาดูมาทดลองขับได้ พิกัดร้านอยู่ที่พานทองชลบุรี คันนี้ SK60C ขนาด 6 ตัน ลายแยกไปพร้อมบุงกีสภาพสวย รถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ท่านใดมองหาอยู่สามารถเข้ามาทดลองขับ อยากดูรูปภาพอยากดูวิดีโอสอบถามได้เลย แท็กเหล็กใบดัน ออปชั่นครบๆไปเลย ต่อรองราคาได้ครับคันนี้ ราคาขายได้ขายทันที 399,000 บาท อยากซื้อเท่าไหร่ อยากต่อเท่าไหร่ โทรมาคุยได้เลย 0616960160 ถัดมาเป็น IHI 55 NS ตัวนี้สภาพสวยเลย สีสันสวยงาม บอดี้สวย ดีไทน์ทันสมัย 55 ตู้เก๋งสีขาว บูมอาร์มยาวแต่ขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน ใบดันยังกิ๊บๆเลยฮะ 349,000 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ คันนี้ ฮุนได 55 ตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก คันนี้ราคา 349,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศครับ บุงกีใหม่เลย ซันวาด 5 ตัน คันนี้ตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กมีลายยักษ์พร้อมออปชั่นครบแน่นอน 299,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย คันต่อมา IHI 35 259,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจคันไหนมาดูมาทดลองขับได้พิกัดร้านอยู่พานทองชลบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ